แมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกม ROV ปรับลดราคาครั้งใหญ่ถูกสุดในตลาดเติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin คูณสองทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท รับเงินคืน สอง บาทนำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อการซื้อ เช่นเติมเกม หนึ่งพัน บาท ลดทันที สองร้อยห้าสิบ บาท มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมคุ้ม เติมปุ๊บเข้าทันทีต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขายไอดีเกม ROV มาแนะนำ ไอดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มีไอดีให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอดีหน้าเพจนี้เลยเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุกไอดีมีประกันหลังการขายและเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อนย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม skin ของ Violet Anime นั่นเองนะครับว่ามารอบนี้เนี่ยกี่คูปอง แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยนะครับผมกดไลค์เยอะๆเนี่ยไม่เสียตังค์มันเสียเวลาแค่นิดเดียวนะครับกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหน่อยแล้วก็ขอสักสามร้อย สี่ร้อยไลค์นะฮะผมนะแล้วก็ยังไงก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม skin สายฟรีนะครับผมนะที่อัปเดตไปเมื่อวานเป็นการแชร์รูปภาพชิง skin ultimate นะครับหรือว่ากิจกรรมอื่นๆก็สามารถตามไปดูในช่องได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็วันนี้นะครับผมนะมีการ rerun นะครับผมนะ skin ของ Violet Anime ให้ทุกคนได้กลับมาได้เลยนะครับแต่บอกก่อนนะครับว่ากลับมากิจนี้เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับไม่ใช่มาในกิจแบบเอ่อเก็บแบบเสริมเกาะเนาะที่เป็นการเก็บแบบอัญมณีอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมกันดีกว่าเนาะว่ามาในรูปแบบไหนและระยะเวลาเนี่ยมีกี่วันนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับกลับมาแล้วสาวน้อยทะลุมิตินะครับเริ่มต้นเก้าคูปองเลยนะครับผมนะกิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนจนถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาเลยนั่นเองนะครับก็ระยะเวลาก็หลายวันอยู่พอสมควรนะครับเกือบหนึ่งเดือนนะนี่สำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูดีกว่าว่ามาในกิจกรรมรูปแบบไหนนะทุกคนอ๋อเห็นแวบๆไม่ใช่กิจกรรมตามเชิญเอออันนั้นจริงๆด้วยโอ้ยเป็นกิจกรรมแบบใหม่หรือเปล่าหรือว่าคล้ายๆแบบเดิมวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะกันนะครับผมนะผู้เล่นมีโอกาสได้รับกาชาปองระหว่างการเล่นเมื่อสะสมครบจะสามารถรับของรางวัลทางด้านซ้ายมือโอเคน่าจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆเดิมนะผู้เล่นมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่ทันทีในทุกครั้งที่เราเล่นนั่นเองนะครับรางวัลที่ได้นะครับผมจะถูกเก็บไว้ในแลกเล่นฟรีนะครับยกเว้นรางวัลที่กดรับทางด้านซ้ายมือจะไม่สามารถแลกเป็นเพื่อนเล่นฟรีได้หรือกดส่งไปยังกล่องจดหมายได้นะครับผมนะก็แสดงว่าตรงนี้เราสามารถเอามาแลกฟรีได้ตรงนี้ผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าคือใครที่เกลือมากๆเนี่ยมันก็เอาของเกลือเนี่ยมาแลกฟรีได้นั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่านี้ดีมากนะฮะแล้วก็ผู้เล่นมีโอกาสได้รับข้อเสนอพิเศษระหว่างการเล่นก็จะเป็นพวกส่วนลดอะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะกติกาก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะคล้ายๆแบบเดิมเลยนะครับที่กลับมาที่มารอบแรกของ Violet Anime เนี่ยเป็นกิจกรรมแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนั้นต้องบอกก่อนนะว่ามีคนเคยเล่นกิจกรรมนี้แล้วหมดไปเป็นหมื่นปองนะทุกคนแต่ตัวนี้ก็ ต้องมาลุ้นนะครับผมนะเหมือนเดิมเนาะเล่นฟรีอ๋ออ๋อมีแลกเล่นฟรีอ๋อไม่ใช่ ไม่มีเล่นฟรีหนึ่งครั้งอะไรต่างๆนานานะ เดี๋ยวเรากดไปเลยแล้วกันนะครับผมนะผมมีคูปองเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คูปองนี่นะครับของรางวัลมีตามนี้เลยนะครับ เก็บครบนะครับผมนะกาชาปองหนึ่งอันเนี่ยเป็นนี่นะครับตาอัญเชิญ skin นะครับพิเศษเนาะมีมีน่ามากังก้าสองอันนะครับเป็นท่าเต้น Violet นะครับสามอันนะครับเป็นฮีโร่สี่อันนะครับเป็นคัมภีร์พิเศษ สิบ ชิ้น แล้วก็ ห้า อันนะครับเป็นเอ่อ Violet Anime Dimension Breaker ได้เลยนะครับก็เริ่มเล่นเลยกันนะครับผมนะมา มาลุ้นดวงกันดีกว่านะครับผมนะครั้งนี้จะถูกหรือเปล่า เพราะว่าปกติเนี่ยนาคอสผมสุ่มได้ไม่ถึง สองพัน นะ คือแบบดวงโคตรดีอะโอ้โหกาชาปองไม่ออกเลยนะครับผม โอเค ไม่ออกไม่เป็นไรครับผมนะ รู้แล้วว่ามันเกินจริงนะครับ กลับมาแบบไหน Violet Anime มันก็เปลืองหมดนะครับผม เอ้ย อันนี้เหมือนได้นะ แต่ว่ากาชาปองมันไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ได้นะ อ๋อ แล้วก็มีของที่มันแบบ ได้ฟรีด้วยหรอเนี่ย ทุกคนลิเลียน่าเนี่ย อันนี้คือมันบางอัน โอ้ยมี ฟอเรนติโนแบบเช่าด้วย โอ้โห โคตรโคตรเท่นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าเล่นได้ได้ข้อเสนอพิเศษเล่นอีก สิบห้า ครั้ง การันตีฮีโร่แล้วก็ skin นั่นเองนะครับผมนะ อ๋อ โอเค ก็จัดไปแล้วผมแล้วเมื่อกี้นะครับ ของรางวัลเกลือๆนะครับ นี่เราสามารถแลกได้นะครับ ส่วนใครที่แบบรหัสไม่ค่อยมี skin นะครับ ตรงนี้เรายังไม่ต้องไปแลกก็ได้นะครับผมนะ แต่มันก็แลกฟรีได้เหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าให้เลือกแบบเช่าไปนะครับ กดเลือกรางวัลเนี่ย มันก็จะเลือกแบบเช่าให้เราทั้งหมดนะครับผม เราก็ได้เล่นฟรีหกครั้ง ก็กดเล่นฟรีไป นี่แบบนี้นะครับผม เฮ้ย ได้มาอีกอันหนึ่งเหรอ เฮ้ย เกิน ได้มาสองอันแล้วนะครับผมสำหรับกาชาปองนั่นเองนะครับผม เราก็สามารถเล่นฟรีได้อีกนะ นี่ เล่นฟรีได้อีกสองครั้งนะครับ กดไปครับผม เฮ้ย ดวงเริ่มมาว่ะ ดวงเริ่มมา โอ้โห ไม่ได้ครับผม ไม่เป็นไร มันต้องเสียตังค์เลยเนาะ ครับผม โอเค กดสิบครั้งไปครับ แท็บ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  อือหือ ครั้งนี้เกลือล้วนนะครับ แต่ว่าได้ skin เทลตรงนี้มาเนาะ เอ่อ ถ้าเกิดใครที่เป็นรหัสที่ไม่ค่อยมี skin เนี่ย ผมมองว่าเล่นกิจกรรมนี้ก็โอเคนะเอ้ย ได้มาอีกหนึ่งอัน กาชาปอง เฮ้ย เอาว่าได้มาอันที่สามแล้วนะครับ คูปองยังเหลืออีก สองพัน กว่า ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะครับผม เราขออนุญาตกดอีกทีนึงนะครับ แล้วเราก็ไปเล่นของเกลือเอามาแลกฟรีนะครับ โอเค ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรครับผม เราเอาของเกลือมาแลกฟรีต่อกดเลือกรางวัลทั้งหมดแบบนี้ไปเลยนะครับ มันจะเลือกแบบเช่าให้หมดเนาะ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลือกของถาวรไปเล่นฟรีสิบครั้งครับผม ยืนยัน กาชาปอง มาหรือเปล่า มาไหมเอ้ย มาอีกหนึ่งเฮ้ย เกิน เอาหรอวะ ถ้าเกิดครั้งนี้กดไปแล้วกาชาปองมาเลยนี่คือผมได้ skin เลยนะ โอ้ยเสียวว่าอย่างนี้ อย่างนี้เล่นฟรีสามครั้ง แบบนี้หรือว่ามันจะมา หรือว่ามันจะมา ไม่มา โอ้ยแต่ได้รู้ได้รู้ได้รู้มานะครับ เราเลือกฟรีก่อน เราขอเลือกฟรีให้หมดก่อนเนาะ ดูดิ เผื่อมันจะออกไงทุกคน ดวงมันไม่เข้าใครออกใคร โอเค ไม่ได้ ไม่ออก ไม่เป็นไรครับผม เราก็กดเสียตังค์เลยครับผมตอนนี้
เรายังมีคูปองเหลือพันเจ็ดยังไงสุดท้ายมันก็ไม่น่าจะออกยากปะ <laughs> โอ้โหไม่ออกว่ะทุกคนเราจะเล่นไปทีละนิดนะทุกคนเราจะเล่นไปก่อนนะครับผมเอาของฟรีเสียเงินแล้วก็ปรับมาของฟรีนะครับผมไม่งั้นเราไม่รู้มันจะออกตอนไหนเนาะแต่อันสุดท้ายเนี่ยบอกเลยนะครับว่ายากที่สุดนะผมบอกเลยว่าอันสุดท้ายครับคูปองผมแบบไหลแล้วขออีกสักครั้งหนึ่งไปออกไหมโอ้โหไม่ออกเป็นไงทุกคนเริ่มเห็นหรือยังพลังแห่งการเกลือตรงนี้ <laughs> พอแล้วก็ไปเล่นฟรีต่อเป็นไง คือการประหยัดเงินของผม มันต้องออกเด้ ไปครับผมไม่ออกครับเดี๋ยวไปอีกหนึ่งอันครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะสามารถสุ่มได้แล้วนะครับสำหรับตัวไม่ออก
คนไม่เป็นไร เราต้องไปสุ่มเพิ่มนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เติมเพิ่มมาอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปกันทีเดียวนะทุกคนนะ มีโอกาสได้ skin ทันทีคือตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยทุกคนนั้นที่มันเป็นรูปเป็ดปะน่าจะเหลืออีกสี่ครั้งปะทุกคนสำหรับตรงเนี้ยอีก ผมไม่เข้าใจนะ แต่ถ้าเกิดมันยุบอะก็แสดงว่ามีโอกาสได้นะครับไปลองเล่นดู อ้าว โอเค ได้เลย อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ โอ้โห นึกว่าจะหมดหืมอย่างก็มันก็หมดเยอะนะ แต่ rate มันก็ถือว่าประมาณนี้แหละสำหรับ skin ของ Violet Anime นะครับผมมันแบบมันไม่ค่อยถูกนะทุกคนนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไปติดอันสุดท้ายกันซะมากกว่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าเออมันต้องใช้เยอะนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามันมีกาชาปองที่อยู่ตรงนี้แล้วมันค่อยๆลดอ่ะผมไม่ได้ดูเลยนะ <laughs> ผมก็เพิ่งมาเห็นตรงนี้นะครับแล้วเราก็เหลือแลกเล่นฟรีด้วยนะครับก็ลองแลกไปก่อนเนาะสำหรับตรงนี้นะครับเผื่อเราจะได้แบบ skin เพิ่มเติมฮีโร่เพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับเราก็แบบ สามารถเอาแบบเออเอากดเข้าถาวรได้อะไรแบบนี้นะครับนี่ทุกคนก็กดกดไปครับผมเผื่อมันได้ถาวรมาไงอย่างนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เราก็ส่งกดเข้ากล่องจดหมายให้หมดเลยนะนี่ส่งไปยังกล่องจดหมายแบบนี้ได้เลยนะเนี่ยนะครับนี่แบบนี้กดยืนยันไปเรียบร้อยนะครับของรางวัลตัวนี้เราก็ถูกส่งเข้าไปในกล่องจดหมายเรียบร้อยแล้วเนาะเราค่อยไปกดรับที่หลังนะครับแล้วก็ของรางวัลที่อยู่ตรงนี้เราก็มากดรับแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นตาเชิญ skin พิเศษนะครับค่อยไปเปิดกันทีเดียวนะครับถ้าเต้นไวโอเลตนะครับผมแล้วก็ฮีโร่นะครับผมแล้วก็คัมภีร์พิเศษนะครับผมแล้วก็สุดท้าย ไวโอเลตอนิเมะนะครับผมนะโอ้โห บอกเลยว่าจุกๆนะครับเดี๋ยวผมสรุปราคาให้แล้วกันนะครับผมว่าสำหรับ skin นี้ผมหมดไปเท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็สำหรับ skin ของ Violet ตรงนี้นะครับผมหมดไปในงบเท่านี้นั่นเองนะครับผมนะก็อย่างที่ผมอัปเดตไปเมื่อวานเลยนะครับว่า rate แล้วเนี่ย skin นะครับมันจะอยู่ประมาณ สามพัน จนถึง หกพัน นะครับที่ทุกคนจะต้องเตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ได้แบบพันสองพันเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าโคตรดวงเลยนะทุกคนนะก็ตรงนี้ใครลองไปสุ่มแล้วคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปกดรับของรางวัลกันนะครับของรางวัลก็บอกเลยว่าน่าจะเยอะมากๆนะครับผมนะกดรับทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเราจะได้มาสรุปนะว่าเราได้กี่อย่างได้เลยนะครับอันแรกครับผมนะก็นี่เลยนะครับผมไฮไลท์ของงานนี้นะครับ skin ของ Violet Dimension Breaker นั่นเองนะครับนี่เป็นไง โคตรสวยนะครับผมนะโอเคต่อมาครับผมนะเป็น skin ของ เทวนาร์ วูดแลนด์นะครับผมนี่ที่เราได้มาในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะครับต่อมาครับผมนะเป็น skin ของลิเลน่านะครับผมนี่ skin นี้เลยต่อมาครับผมนะเป็น skin ของลูกนะครับผมนะก็ช่วงนี้เห็นกันมากขึ้นนะครับผมนะเพราะว่ามี skin ใหม่มานะครับแล้วก็อีกหนึ่ง skin นะครับเป็น skin ของฟลอเรนติโนนะครับ skin นี้แต่ก่อนได้ฉายาเลยนะครับว่า skin นี้ลำพิวที่สุดนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ของรางวัลก็จะเป็นตามนี้นะครับยังไม่รวมว่าเราได้ตาเชิญพิเศษตรงนี้อีกเนาะเราค่อยไปกดรับที่หลังนะครับแล้วก็มีท่าเต้นนะครับรวมถึงตาเชิญฮีโร่ตรงนี้อีกนั่นเองนะครับที่เราสามารถรับได้นั่นเองนะครับแล้วเราก็ได้กรอบโปรไฟล์มาด้วยนะครับผมนะใครที่ได้ของไม่ครบต่างๆนานานะครับผมก็สามารถไปติดต่อทาง จี เอ็ม ได้เลยนั่นเองนะครับนี่กรอบโปรไฟล์เป็นแบบนี้นะครับแต่ไม่มีรูปโปรไฟล์นะ <laughs> ได้แต่กรอบนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคครับผมนะส่วน เอฟเฟกต์ skill เดี๋ยวเราพาไปรีวิวกันสั้นๆสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่า skin นี้มันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมแล้วแล้วโมเดลเนี่ยโอเคไหมนะครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลย
ええー、授業に遅れちゃう。待って。やーやっ、スピードアップ。えいやっ、はっ、とりゃーせえいや、ダークボイドバスター。せスピードアップ。やー、世界を破滅せよ。ダークボイドバスター。世界を破滅せよ。せスピードアップ。ダークボイドバスター。
โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบเนี่ยให้คอมเมนต์คำว่า ไวโออนิเมะล่าสุดนั่นเองนะครับผมนะเออเพราะว่าครั้งนี้ก็จะไปบันทึกเอาไว้เนาะว่ามันเป็นการสุ่มกันกลับมาครั้งล่าสุดนั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ